ปริญ ปริญ TV
หลังจากที่เล่นฮาร์เบอร์แลนด์เรียบร้อยนะคะ
เราก็มาไหนคะ
หิวแล้วใช่ไหม
ฮาจิบัง
มากินฮาจิบังนี่ของปินปินนะคะ ยากิโซบะ ของป้า
ไม่กินสาหร่ายใช่ไหม
ต้มยำชาชูเมน โอ้โห
กินสาหร่าย
กินได้
น่า
กินค่ะ
โอ้เป็น ถ้วยกับของปินนะคะนี่มีส้อมด้วย นี่โอเค กินได้เลยค่ะถ้าทางใจหิว โอเคค่ะ นี่นะคะเมนูของมาม่า เรเมนเหรอ
ไม่รู้อะไรเห็นน่ากิน
ไม่เคยกินนะคะ เครื่องเต็มเหมือนกันนะ มาอีกแล้วเกี๊ยวซ่า มาม่าชอบเกี๊ยวซ่า มาอีกแล้วไก่ทอดกับ ทาโกยากิ
อร่อยปะ
อันนี้ทาโกยากิของป๊า โอเคก็ขอตัวทานก่อนนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องปริญ TV ด้วยนะคะ บ๊ายบาย